สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Smile Live Thailand สบายสบายสไตล์เรา จะมาแชร์ข่าวเล่าเรื่องวิธีการใช้และปัญหาหลังจากการลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งกันแล้ว บางท่านก็ไม่ทราบต้องใช้ยังไง วันนี้เราจะแชร์ทีละขั้นตอนเลยนะคะ อันไหนไม่มีอะไรมากเราก็จะเร็วๆหน่อยค่ะเช่นการโหลดแอปน่าจะทำเป็นกันเกือบทุกคน แต่เราก็จะขอใส่ไว้นะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ทำเนื้อหาของคลิปนี้ก็จะมีประมาณ วิธีโหลดแอปเป๋าตังเมื่อโหลดแล้วก่อนใช้แอปได้ก็ต้องเติมเงินให้กับ G-Wallet ก่อนค่ะ ซึ่งบางท่านเข้าใจว่าจะต้องมีแค่บัญชีกรุงไทยเท่านั้น ในเว็บไซต์เองเขาก็จะโชว์วิธีการเติมเงินใน G-Wallet ของบัญชีกรุงไทยเท่านั้นเหมือนกันนะคะ แต่จริงๆแล้วได้หลายธนาคารนะคะ เช่น ธนาคารไทยพาณิชย์ กสิกรไทย ทหารไทย กรุงเทพ กรุงศรี ออมสิน ธนชาติ ธกส UOB ค่ะ ซึ่งคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะมีธนาคารใดธนาคารหนึ่งอยู่บ้างนะคะ จากนั้นก็มาดูวิธีที่แอปคำนวณการหักตังของเราค่ะ ว่าเราซื้อยอดรวมไปเท่าไหร่หักเท่าไหร่ค่ะ ขอกล่าวย้อนถึงการสมัครเข้าโครงการก่อนนะคะ หลังจากสมัครเสร็จเมื่อท่านได้รับข้อความนี้นะคะ ท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 63 ความหมายก็คือให้ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน ต้องเริ่มใช้ครั้งแรกก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเริ่มใช้ได้เมื่อวันที่ 5 ไม่ใช่นะคะ หมายความว่าเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันที่เขาเปิดโครงการคือวันที่ 23 ค่ะ แล้วก็ถึงวันที่ 5 เขาให้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์ คือถ้าหลังจากวันที่ 5 แล้วไม่ใช้ก็จะโดนตัดสิทธิ์ค่ะ และลงทะเบียนซ้ำอีกไม่ได้ อย่าพลาดตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนิ่งนอนใจว่าได้รับสิทธิ์แล้วก็สบายแล้วไม่ต้องทำไร ใช้ครั้งแรกไปก่อน จากนั้นก็ไม่ต้องซื้อทุกวันหรอกนะคะ ระบบจะทบเข้าปรับยอดให้ในเวลา 6 นาฬิกาของวันถัดไป ตอนที่ทำคลิปเหลือโควต้าสำหรับผู้ซื้อประมาณ 2 ล้านคนค่ะ ก็ยังลงกันทันนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มที่การโหลดแอปก่อนค่ะ เปิดที่มือถือเราได้เลยนะคะ เข้าไปเปิด App Store หรือ Google Play หรือ Play Store แอปนี้รองรับโทรศัพท์ที่ใช้ Android 5.0 ขึ้นไปนะคะ ถ้าเป็น iPhone ก็มี iOS 9.0 ขึ้นไปค่ะ พิมพ์ในช่องค้นหาแอปก็ได้ค่ะว่าเป๋าตัง เลือก Get หรือเลือกติดตั้งค่ะ จากนั้นใส่เบอร์โทรเราลงไปค่ะ เบอร์โทรนี้จะใช้สำหรับการรับรหัส OTP ด้วยนะคะ ดังนั้นเครื่องต้องอยู่กับเราค่ะ จากนั้นสักครู่ค่ะ ระบบจะส่งรหัส OTP มาให้เรา 6 หลัก เราก็กรอกลงไปค่ะ กดเลือกยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ แล้วก็กดตกลงค่ะ ระบุพินเป็นตัวเลข 6 หลักเป็นรหัสที่ต้องใช้ในการทำรายการทุกครั้งนะคะ เเพื่อนๆ อันนี้เป็น password นะคะ เมื่อระบุเรียบร้อยแล้วอย่าลืมจดไว้นะคะ เผื่อท่านจะลืมอะค่ะ จากนั้นก็ยืนยันตัวเลขเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้ถ้าจะผูกบัญชีหรือเปิด G-Wallet ก็ได้จากหน้านี้นะคะ อันนี้ก็คือเริ่มจะแตกต่างกันไปแล้วนะคะ สังเกตนะคะว่า G-Wallet กับกรุงไทยมี2 choice ตัวนี้นะคะที่สำคัญก็คือตัว G-Wallet ไม่ต้องใช้เฉพาะแบงก์กรุงไทยอะค่ะ ใช้แบงก์อื่นๆได้อะนะคะ อันนี้เราก็จบขั้นตอนการโหลดแอปไว้ก่อนค่ะ หลังจากที่เราลงแอปมาแล้ว ก็มาที่ขั้นตอนการเติมเงินเข้า G-Wallet กันค่ะ วิธีสำหรับท่านที่มีธนาคารอื่นๆ ที่ไม่ใช่กรุงไทยนะคะ เราจะยกตัวอย่างเป็นของกสิกรไทยค่ะ สามารถเข้าระบบได้ 2 แบบนะคะ จะเข้าต่อเนื่องจากแอปเป๋าตังก็ได้ หรือจะเข้าโดยตรงของแอปธนาคารกสิกรก็ได้นะคะ ก็คือแอป K Plus ค่ะ กดไปที่แอปเป๋าตังค่ะ ใส่รหัสผ่านหรือพิน 6 หลักที่เราตั้งไว้ก่อนเมื่อตอนโหลดแอปครั้งแรกนะคะ ที่บอกว่าให้จดไว้อะค่ะ จากนั้นเลือก G-Wallet ก็จะโชว์หน้าบัญชีของเราชื่อนามสกุลและเงินคงเหลือใน G-Wallet ค่ะ กดเติมเงินเข้า G-Wallet จากนั้นบัญชีทั้งหมดที่สามารถเติมเงินได้ก็จะโชว์ขึ้นมาค่ะ เลือกธนาคารตามที่ต้องการของเรากสิกรนะคะ หลังจากเลือกธนาคารแล้ว ถ้าในเครื่องเราลงแอปของธนาคารนั้นไว้ก็จะมีให้เลือกในระบบเลยค่ะ ดังภาพเราก็กดเลือก K Plus ของกสิกรค่ะ จากนั้นก็จะมีหน้านี้แสดงเลขบัญชีหรือ ID G-Wallet 15 ตัวค่ะ อันนี้เป็นบัญชีกระเป๋าตังของเราค่ะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ กดคัดลอก ID หรือเบอร์บัญชีไว้ค่ะ จิ้มเข้าไปค่ะ เมื่อจิ้มเข้าไปจะขึ้นบล็อกว่าคัดลอก ID สำเร็จแวบหนึ่งค่ะ หรือป้องกันไว้ก่อนค่ะ เพื่อนๆจดไว้ด้วยอะค่ะ มี 15 หลักอะนะคะ เอาไว้เช็คค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่าง กดเปิดแอปเพื่อเติมเงิน ตรงนี้จะมีข้อจำกัดนิดหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีเครื่องระบบเก่าหน่อย บางเครื่องจะไม่สามารถทำรายการที่ไม่ได้ favorite ไว้ หรือไม่ได้ทำการบันทึกเป็นรายการโปรดไว้อะนะคะ ถ้าเป็นรายการที่เพิ่งทำหรือโอนครั้งแรก เครื่องจะอนุญาตก็ต่อเมื่อเราใช้เน็ตจากตัวเครื่องโดยตรงเท่านั้น ห้ามแชร์จาก Wi-Fi หรืออะไรมาค่ะ ระบบเขาทำไว้เพื่อป้องกันการแฮ็กข้อมูลค่ะสำหรับท่านที่เปิด Wi-Fi อยู่ก็ปิดซะแล้วค่อยเปิดแอปเพื่อเติมเงิน ทีนี้ระบบจะเข้ามาที่แอป K Plus และมาหน้านี้ให้เรากดที่ธุรกรรมค่ะ ใส่ password หรือรหัสที่เราตั้งไว้กับแอปนี้นะคะ คนละตัวกันกับแอปเป๋าตังนะคะทำแบบปกติค่ะ มาที่เติมเงิน กดไปที่ e-wallet เป็นพวกกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ที่เราเก็บเงินไว้เพื่อจ่ายผ่านแอปต่างๆค่ะ เช่นพวก True Money หรืออะไรอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น e-wallet หมดนะคะ จะสังเกตว่าที่แอปให้มาไม่มี G-Wallet อยู่เลยอะค่ะ เราก็จะสร้างเองโดยกดที่พร้อมเพย์ e-wallet ค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าใหม่มาให้เราใส่หมายเลขหรือ ID ที่เรา Copy มานะคะ โดยการจิ้มที่ช่องหมายเลข e-wallet คือช่องนี้ค่ะ จิ้มแช่ไว้สักครู่จนคำว่า Place หรือวางปรากฏขึ้น กดที่คำนั้นค่ะ ตัวเลข ID ก็จะโชว์ขึ้นมาอัตโนมัติ เช็คดูหน่อยนึงนะคะว่าหมายเลขตรงกับบัญชีเราหรือเปล่า มี 15 หลักค่ะ หรือถ้าจิ้มแล้วไม่มาค่ะ ก็สามารถกรอกแบบธรรมดาเข้าไปได้เลยค่ะ ใส่จำนวนเงินที่จะเติม 1 บาทก่อนค่ะ กันเหนียวสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ค่ะ แล้วกดต่อไป จะมีหน้าใหม่ขึ้นมาตรวจสอบความถูกต้องนิดนึงว่าหมายเลขตรงกันไหมหรือจะบันทึกช่วยจำไว้ก็ได้ค่ะ ใส่ในช่องนี้นะคะ แล้วกดยืนยัน หลังจากนั้นระบบก็จะแจ้งการโอนเงินสำเร็จเราก็มา favorite ไว้ค่ะ หรือบันทึกเป็นรายการโปรดไว้สักหน่อย ต่อไปเวลาจะเติมตังเราก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องเปลี่ยนเป็นเน็ตในเครื่อง หรือจะเป็น Wi-Fi ใช้ได้ทั้งนั้นค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างกดตรงนี้เลย เพิ่มรายการโปรด ก็จะขึ้นบล็อกมาให้เรากรอกค่ะว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร ใช้คำว่า G Wallet ก็ได้ค่ะ แล้วก็กดโอเคค่ะ เมื่อระบบรับทราบแล้วออกจากแอปค่ะ ทีนี้ก็มาเช็คเงินกันหน่อยค่ะว่า เราโอนเงินเข้ากระเป๋าตัวเองหรือเป๋าไผ เข้าที่แอปเป๋าตังค่ะ ตามเดิม ใส่รหัสค่ะ จากนั้นก็กด G Wallet ก็จะโชว์หน้าบัญชีชื่อเราละ ดูยอดเงินโอเค ยอดนี้ก็ซื้อของได้ 300 บาทค่ะ เป็นอันเสร็จขั้นตอนการเติมเงินบัญชีอื่นที่นอกเหนือจากกรุงไทยนะคะ ทีนี้เรามาคุยกันเรื่องการตัดยอดหรือตัวอย่างการหักเงินค่ะ หากเราจะซื้อของยอดเต็ม 300 เราต้องมีเงินใน G-Wallet อย่างน้อย 150 บาทเติมเอาไว้ค่ะ ไว้เกินๆหน่อยก็ได้ค่ะ หลังจากเปิดใช้ครั้งแรกไปละ วันต่อไปก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อของทุกวันหรอกนะคะ ซื้อวันนี้ราคาเต็มสินค้า 200 บาท ระบบจ่ายให้ 100 บาท ในเวลา 6 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น ระบบจะแจ้งเงินคงเหลือในส่วน 3,000 ว่าเหลือ 2,900 บาท เท่ากับทั้งโครงการตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาถึง 31 ธันวา 63 จำนวน 70 วัน โครงการครึ่งหนึ่งจะช่วยจ่ายให้วันละประมาณ 43 บาท เท่ากับเราใช้ซื้อสินค้าได้เฉลี่ยวันละ 86 บาท หรืออีกนัยยะคือ ตลอดทั้งโครงการช่วยจ่าย 3,000 บาท เราจ่ายเอง 3,000 รวมเป็น 6,000 บาทค่ะ รวมเป็นสินค้าเต็มคือ 6,000 บาทค่ะ ก็เป็นการช่วยลดภาระเราได้อย่างหนึ่งนะคะของก็ต้องกินต้องใช้ซื้อตุนกันไปค่ะ ทั้งเครื่องดองของแห้งตามสะดวก ทุนได้เยอะเหมือนกันค่ะ เพราะยังไงเราก็ต้องซื้ออยู่แล้ว แต่ก็มีสินค้าที่จำกัดนะคะ อย่างพวกเช่นบุหรี่สุราพวกนี้ค่ะ อันนี้ซื้อไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีพวกค่าบริการค่ะ เช่นค่านวดค่าแท็กซี่ค่าอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นค่าบริการค่ะ อันนี้ก็จะไม่ได้เหมือนกันสำหรับมีร้านค้าที่ไหนบ้างก็ค้นหากันในแอปเลยค่ะ เลื่อนมาด้านล่างก็จะเจอหรือเอาง่ายๆ ถามร้านนั้นๆที่เราหมายตาเขาว่าเขาเข้าร่วมโครงการไหม อย่างของเราใกล้บ้านโชคดีมากค่ะ ขายมากกว่าเซเว่นอีก แถมมีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบค่ะ <laughs> ซื้อได้ทุกอย่าง เราอยากจะซื้ออาหารแมวอะค่ะ เราขอเช็คดูก่อนนะคะว่าซื้อได้หรือเปล่า กะจะตุนยันแมวตาย เอ้ย แมวโตค่ะ <laughs> ยังไม่ได้ไปซื้อนะคะ แค่เล็งเอาไว้ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมก็เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ หากไม่มีคำตอบในคลิปจะพยายามหาคำตอบให้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมกันค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ